วันนี้ขอพาเพื่อนๆเดินทางไปท่องเที่ยวใกล้เมืองกรุง ชุมชนบางกระเจ้าเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ตั้งอยู่ในอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ในปีพ.ศ. 2549 นิตยสารไทม์เอเชีย ฉบับ Best of Asia ยกย่องให้บางกระเจ้าเป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชีย โดยสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกที่อยากแนะนำให้ไปเยือนก็คือ บ้านธูปสมุนไพร เป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ เป็นแหล่งผลิตธูปหอมของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางน้ำผึ้ง เหมาะสำหรับคนที่มีความสนใจในการทำธูปที่ทำมาจากพืชสมุนไพร นอกจากนี้ที่บ้านธูปสมุนไพรยังมีบริการให้เช่าจักรยานเพื่อปั่นท่องเที่ยวภายในบางกระเจ้าอีกด้วย สถานที่ต่อมาอยู่บ้านลูกประคบสมุนไพร โดยลูกประคบจะมีกลิ่นสมุนไพรหอมชื่นใจ สรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย เลือดลมไหลเวียนและผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี และที่พลาดไม่ได้เลยต้องไปเยือนนั่นคือ ตลาดบางน้ำผึ้ง ที่เปิดบริการทุกวันเสาร์อาทิตย์ เป็นตลาดที่ร่มรื่นเนื่องจากมีคลองและต้นไม้ล้อมรอบ ภายในตลาดจะได้พบกับสินค้าและอาหารคาวหวาน ผักผลไม้ที่น่ารับประทาน และผลิตภัณฑ์พื้นบ้านต่างๆมากมายสถานท่องเที่ยวต่อมาที่เราขอแนะนำก็คือ พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทย เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้ที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับปลากัดไทย และบริเวณโดยรอบพิพิธภัณฑ์มีความร่มรื่น และเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนศูนย์จัดการพื้นที่สีเขียวเชิงนิเวศนครเขื่อนขันธ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริไว้สำหรับกรมป่าไม้ ได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการสวนกลางมหานคร ให้ช่วยอนุรักษ์เป็นพื้นที่สีเขียวเอาไว้ อย่าให้มีการก่อสร้างเพิ่มจนเกินที่กฎหมายกำหนด สวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์เป็นสวนสาธารณะที่นักท่องเที่ยวนิยมมาปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกาย และพักผ่อนหย่อนใจ โดยมีเนื้อที่กว่า 200 ไร่ สุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะใช้เวลาว่างในวันหยุดเดินทางมาท่องเที่ยวภายในชุมชนบางกระเจ้า และช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติของประเทศไทยไม่ให้เสื่อมสลายไป สวัสดีค่ะ